สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2562 ซึ่งวันนี้สิงห์บลูเชลซีก็จะมีแข่งนะครับ โดยออกไปเยือนคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา preview ความพร้อมก่อนเกมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาเริ่ม preview กันเลยนะครับ preview พรีเมียร์ลีกอังกฤษคาร์ดิฟฟ์ซิตี้พบเชลซี เกมนี้เชลซีหวังทำแต้มท่าปืน โดยมีอาซาลากเลื้อยบุก เกมคาร์ดิฟ สิงห์บลูเชลซีหมายมั่นปั้นมือขอเฮ หวังทำคะแนนทาบอาร์เซนอล โดยมีเอเดนอาซาลากเลื้อยป่วนแนวรับเจ้าบ้านคาร์ดิฟซิตี้ ที่สู้ขาดใจเพื่อ 3 แต้มสำคัญ ในการลุ้นหนีตกชั้น ในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คืนวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2562 เวลา 20:05 น.แข่งขันที่สนามคาร์ดิฟซิตี้สเตเดียม มาดูความพร้อมก่อนเกมกันนะครับ เกมนี้นิววอนอกกุนซือคาร์ดิฟซิตี้ พาทีมชนะเวสต์แฮม 2-0 เป็นการคว้าชัยชนะนัดแรกในรอบ 4 เกม สภาพทีมเกมนี้วอนอกจะไม่มีคัลลัมเพอร์สเตอร์สัน ที่เดี้ยงมาจากการรับใช้ทีมชาติสกอตแลนด์ และต้องพักยาว รวมไปถึงโซบงบ้าที่ปิดเทิร์นยาวไปก่อนแล้ว ส่วนแจ็คริชาร์ดยังไม่ฟิตพอ comeback ขณะที่โจเบนเนตและแฮร์รี่อาร์เตอร์ที่ไม่สมบูรณ์ต้องรอทดสอบความฟิตต่อไป ซึ่งดูจากสภาพทีมแล้วคาร์ดิฟทีมเจ้าบ้านก็เหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์มากนัก แต่เกมนี้ยังต้องการ 3 คะแนนอย่างยิ่งเพื่อโอกาสในการลุ้นหนีตกชั้นนะครับ ก็มาดูกันที่ฝ้าฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับ ด้านมาริโอซารีครับกุนซือเชลซี พาทีมแพ้เอเวอร์ตันในเกมลีกล่าสุด เป็นการแพ้นัดแรกในรอบ 5 เกม สภาพทีมเกมนี้ซารียังต้องเช็คความฟิตของรูเบนลอฟตัสชิกและเอธานอาบาดูที่เดี้ยงเล็กน้อยมาจากทีมชาติ แต่คิดว่าไม่ส่งผลอะไรเพราะว่าดูแล้วเป็นแค่แข้งสำรองอยู่แล้ว ส่วนเจ้าหนูคัลลัมฮัสสันโอดอย แม้ว่าจะแจ้งเกิดทำผลงานกระฉูดกับทีมสิงโต แต่ก็คงเป็นแค่สำรองต่อไปเหมือนเดิม ขณะที่พวกแกนหลักอย่างเอ็นโกโลกองเต้ คอนซาโลอิกอิน และเอเดนาซา ต่างก็พร้อมบู๊ตามปกติ ฝั่งของเชลซีก็ดูเหมือนค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ ไม่มีนักเตะ ที่บาดเจ็บอะไรเพิ่มเติม มาดูกันที่รายชื่อที่คาดว่าจะลงสนามในคืนนี้นะครับ คาร์ดิฟซิตี้มาในระบบ 4-2-3-1 ก็มีนิว เอเทริส รีเพอร์เทีย บูโน่ เอกูเอเล่ วองก้านะครับ ชอนเมอริสัน โจเบนเนต โจลอส อารอนกุนนัสสัน จอร์จเมอร์ฟี่ บิกตอร์กามาลาซา จูเนียร์ ฮอยเลต อูมาเนสนะครับ มาดูกันที่ของเชลซีกันบ้างครับเชลซีมาในระบบ 4-3-3 มีเกปา อาริซาบากาเซซา อาปริโกตา อันโตนิโอ โรดิเกอร์ ดาวิดลุย เอเมอร์สัน พาลเมรี่ เอ็นโกโล กองเต้ จอร์จินโย ลอสบาร์ลี เปโดโรดริเกส กอนซาโล อิกวิน เอเดนอาซา ผู้ตัดสินเกมนี้เป็นเครกพอสันนะครับ ซึ่งดูจากรายชื่อที่คาดว่าจะลงสนามก็ ดูค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับเชลซี แต่เกมนี้ผมก็มองว่า น่าจะลองให้โอกาสโอลิเวีย ชิรูลงเป็นตัวจริงดูบ้างนะครับ เพราะว่าในเกมยูโรปาลีกเขาก็ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว ในขณะที่ล่าสุดไปเล่นให้ทีมชาติ ก็ยังทำประตูให้กับทีมชาติได้ด้วยนะครับ เรียกว่าช่วงนี้ฟอร์มกำลังฮอตสุดๆเลยทีเดียว แต่รายชื่อตามที่คาดก็ยัง ให้อิกูอินออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมคืนนี้ก่อน ผมก็ยังมองว่ายังไม่แน่นอนครับสำหรับ รายชื่อก็ต้องรอดูก่อนแข่งอีกทีนึง นะครับ วิเคราะห์เกมคืนนี้ก็ หากเชลซีทำลูกแรกมาเร็วนะครับ การเล่นน่าจะง่ายขึ้น แต่หากยังทำไม่ได้ ก็ดูแล้วก็คงเป็นเกมที่อึดอัดต่อไป เพราะดูแล้วคาร์ดิฟก็คงต้องเน้นรับรอสวนนะครับ แต่หากเปิดเกมแรกก็น่าจะเป็นเข้าทางของเชลซี เพราะว่าคาร์ดิฟก็ต้องการ3คะแนนเพื่อลุ้นหนีตกชั้นเช่นกันนะครับ ก็รอดูกันครับซึ่งก่อนเกมซารี่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึง การลุ้นท็อปโฟร์ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ด้วย ซึ่งซารี่ ก็ออกมาบอกว่าเขามั่นใจว่า ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล จะเป็นอะไรที่ยากสำหรับทุกๆสโมสร ไม่ว่าพวกเขาจะกำลังลุ้นเป้าหมายอะไรอยู่ก็ตาม ซารี่ก็บอกเพิ่มเติมว่าทีมท้ายตาราง มีทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นอยู่ ส่วนกลางตารางก็กำลังลุ้นพื้นที่ยูโรปาลีก ส่วนหัวตารางก็มีทีมลุ้นแชมป์ รวมถึงทีมเรานะครับที่กำลังลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์อยู่ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามนะครับก็ ซารี่ก็บอกว่าเขามั่นใจว่าทีม เราจะติด1ใน4อันดับแรกได้สำเร็จ แต่เขาก็ไม่อยากให้ลูกทีมคิดถึงแต่เรื่องคะแนนรวมล่วงหน้าจาก8แมตช์ที่เหลืออยู่ เพราะว่าสิ่งที่เชลซีต้องทำคือทุ่มเทกันแบบเกมต่อเกมเท่านั้น ก็รอดูกันครับว่าเชลซีจะ สามารถทำได้หรือไม่ในการลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ ซึ่งผมก็ยังมองว่าเชลซี ก็มีโอกาสอยู่บ้างนะครับเพราะว่า แต้มยังไม่ห่างกับทีมที่นำเชลซีอยู่ในตอนนี้ ในขณะคืนนี้ถ้าเกิดเชลซี สามารถเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ได้ ก็จะมีโอกาสที่จะทำแต้มไป ทาบกับอาร์เซนอลไว้ก่อนนะครับ ก็ยังเหลืออีก8นัดก็ ยังมีโอกาสพลิกผันได้เสมอครับ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ ก็มาต่อกันที่ข่าวของโอดอยนะครับ ในช่วงนี้ คาร์ลัม ฮัดสันโอดอยนี่เป็นข่าวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นข่าวที่ออกมาว่าโอดอยจ่อขึ้นที่2นะครับค่าเหนื่อยมากที่สุดในโลกนะครับ หลังจากมีข่าวว่าเชลซีจะให้คาร์ลัม ฮัดสันโอดอย ที่ค่าเหนื่อย 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับในสัญญาใหม่ เชลซีเตรียมที่จะให้สัญญาใหม่กับคาร์ลัม ฮัดสันโอดอย ปีกดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษซึ่งจะทำให้ดาวเตะวัย 18 ปี ได้ค่าเหนื่อยเป็นสัปดาห์ละ 100,000 ปอนด์ ก็คิดเงินเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4.1 ล้านบาทนะครับ หากว่า คาร์ลัม ฮัดสันโอดอยได้สัญญาดังกล่าวจริงก็จะทำให้เขาเป็นนักเตะที่อายุน้อยกว่า 20 ปี ที่ได้ค่าเหนื่อยมากที่สุดอันดับ 2 ของโลกทันที โดยเป็นรองแค่วินิซิอุส จูเนียร์ กองหน้าดาวรุ่งของเรอัลมาดริดที่รับอยู่สัปดาห์ละ 120,000 ปอนด์ก็ประมาณ 4.92 ล้านบาท คนเดียวเท่านั้นนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปครับสำหรับว่าโอดอยว่าสุดท้ายแล้ว เขาจะต่อสัญญาใหม่หรือไม่ เพราะว่าเชลซีก็จะมอบสัญญาใหม่ให้ ซึ่งค่าเหนื่อยก็ไม่ธรรมดาจริงๆ ระดับประมาณ 100,000 ปอนด์นี่ถือว่าเทียบกับนักเตะที่อายุมากกว่าเขา บางคนยังไม่ถึงเลยนะครับ ถ้าหากต่อจริงๆเชลซีอาจจะต้องให้คำมั่นสัญญาว่า เขาจะเป็นการันตี ลงตัวจริงให้เขาด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเชลซีอาจจะต้องเสียเขาไป เพราะว่าในขณะนี้มีหลายทีมที่ต้องการเขาไปร่วมทีม ไม่ว่าจะเป็นทั้งดอร์ทมุนด์ บาเยิร์นมิวนิกลิเวอร์พูลและ บาร์เซโลนานะครับ ทั้งนี้นะครับซารี่ ก็ยัง ออกมาเปิดเผยล่าสุดนะครับว่า ถึงโอกาสเกี่ยวกับโอกาสที่จะให้เขาได้ลงเล่นในฤดูกาลหน้านะครับ มาริโอ ซารี่นะครับผู้จัดการทีมเชลซีก็ออกมาเปิดเผยถึงอนาคตที่วางไว้ให้คาร์ลัม ฮัดสันโอดอย ว่าฤดูกาลหน้าจะให้ลงเล่นมากถึง 70-80% เลยทีเดียวนะครับ การจัดให้คาร์ลัม ฮัดสันโอดอยลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกไม่ใช่ปัญหาของผมเลยแม้แต่น้อยซารี่ก็บอกนะครับ เขาพร้อมตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ด้วยแท็กติกผมอยากให้ผู้เล่นตำแหน่งปีกได้เพียงแค่2คนเท่านั้นคือซ้ายและขวาซึ่งมีอาซาวิลเลียนเปโดเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆสำหรับฤดูกาลนี้อาจจะยากสักหน่อยสำหรับดาวรุ่งอย่างฮัดสันโอดอย แต่ซีซั่นหน้าผมมองว่าเขาจะต้องได้ออกสตาร์ทมากกว่า 70-80% ของเกมการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เขาก็บอกว่าคือเราต้องใจเย็น แล้วอ่านสถานการณ์กันให้ขาดสักหน่อย และผมอยากพูดอีกนิดนึงว่าซีซั่นก่อน โอดอยอายุ 17 ปี ได้รับโอกาสจากคอนเต้ประมาณ 3-4 เกมจากทั้งฤดูกาล ส่วนปีนี้เขาอายุ 18 ปี และผมก็ ส่งลงสนามไปแล้วประมาณ 20 นัด นี่คือการประเมินพัฒนาการของนักเตะที่ถูกต้องมีหลักการ ฉะนั้นซีซั่นหน้าเขาต้องได้ลงเล่นประมาณ 30-40 แมตช์ อย่างไม่ต้องสงสัย มีใครคิดว่าเขากำลังพาเด็ก เดินผิดทางอยู่บ้างหรือไม่ ซารี่ก็บอกว่าเคลียร์นะ ก็ รอดูกันต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้ว อย่างนักเตะอย่างออดอยเนี่ยจะจบลงยังไงครับ ก็การอัปเดตข่าวสารก็นี้ก็คงมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ